ฟูชุน แดรยอกโบ7 คน เราเสียคนไปตั้ง7 คน เพราะคนของตระกูลมะยอง เราสูญเสียบุคคลที่มีค่าไป ผู้นำหมู่บ้านแดรยอก มันกวางวู ท่านพ่อ พวกเรารอต่อไปไม่ได้แล้วขอรับ แดรยอกโบ มันซงฮยอน การที่พวกมันฆ่าชูซังโจนั่นหมายความว่าพวกมันประกาศสงครามกับเรา แดรยอกโบ มันแฮซัง การตายของพวกเขาเกิดจากการไร้ความสามารถของข้าขอรับ โปรดลงโทษข้า เจ้าลูกชาย อะไรคือบทลงโทษของคนที่ทำดีที่สุดแล้วงั้นหรือ ตอนนี้มีบางอย่างที่กำลังกวนใจข้า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ตระกูลมยองละเมิดกฎที่ร่วมกันตั้งมา 20 ปี เพื่อแค่ทองคำเท่านั้นหรือ แม้ว่าจุดประสงค์ของพวกเขาคืออะไรพวกเขาไม่สามารถหนีจากความจริงที่พวกเขากระทำได้ ทุกคนจงฟัง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตระกูลมยองคือศัตรูของพวกเรา พวกเจ้าทั้งหลายตั้งแต่นี้ไปห้ามผู้ใดก้าวออกจากหมู่บ้านแดระยอกเด็ดขาด เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการทำสงครามกับตระกูลมยอง ขอรับท่านผู้นำ ท่านพ่อ เจ้า ถ้าเจ้าเอ่ยว่าตัวเจ้านั้นไร้ความสามารถถ้าเช่นนั้นข้าคนนี้ที่พาชูซันโจมาก็คงไร้ความสามารถเช่นกัน เจ้าไม่คิดว่าความตายของพวกเขาเทียบกับทองคำได้งั้นหรือ เพราะฉะนั้น เจ้าต้องยืนหยัดเป็นแนวหน้าในการต่อสู้กับตระกูลมะยองและแสดงให้ข้าเห็นว่าข้านั้นตัดสินใจถูก รับคำสั่งขอรับ ใช่แล้ว ต้องอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้นกับศพนี้ อะไรหรือขอรับ ศพนี้ไม่เหมือนกับศพคนอื่นๆบนตัวของเขาไม่พบรอยดาบเลย อวัยวะภายในปกติ การตายของเขาไม่ได้เกิดจากการโจมตีภายใน หรือว่าจะเป็นอย่างที่คิด เส้นเลือดของเขาถูกบิดเป็นท่อนๆ ใครบางคนระเบิดเส้นเลือดของเขาด้วยพลังฉี่ที่น่าสะพรึง ลูกชายข้า นอกจากคนของตระกูลมยองแล้วยังมีใครอีกหรือไม่ ขอรับ มีชายคนหนึ่งอายุประมาณ20กลางๆ การเคลื่อนไหวของเขานั้นโดดเด่นมากแต่พลังชี่ของเขาไม่แกร่งเท่าที่ควรขอรับ20กลางๆหรือ เจ้าพูดถูก มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนวัยนั้นจะมีพลังชี่ได้มหาศาลในยุคแบบนี้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าชายคนนั้นจะไม่มีพลังชี่นี่ ไม่ว่ายังไงเจ้าจงได้ระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษ ซงฮยอน ทำยังไงก็ได้ให้เจ้าและแฮซังได้พบกับสายลมเหนือแห่งคุณธรรม เข้าใจแล้วขอรับ ไม่ใช่ทำลายอวัยวะภายในแต่ทำลายลึกเข้าไปในเส้นเลือดงั้นหรือ เรื่องนี้ แม้แต่ข้าก็ยังไม่สามารถทำได้ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีคนเช่นนั้นอยู่ในตระกูลมะยอง หรือว่าจะเป็นคนอื่น การมีอยู่ของเขา อาจจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของสงครามตระกูลมะยองก็ได้ ตระกูลมะยองเมืองเสิงหยาง เจ้ามาช้า พี่ใหญ่ ดูจากสีหน้าของเจ้าแล้วคงไม่ใช่เรื่องดีสินะ ขออภัย เราทำให้ท่านต้องผิดหวังแล้ว ทำให้ข้าผิดหวังหรือ หมายความว่าไง ตระกูลมะยอง มะยองกุนซอง ข้าไม่เคยคาดหวังอะไรจากเจ้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หยุดพูดเรื่องไร้สาระซะ เข้าไปกันได้แล้ว ท่านพ่อรออยู่ ท่านพ่อ กวางซองและจีอากลับมาแล้วขอรับ หัวหน้าตระกูลมะยอง มะยองถงชอน ยกโทษให้พวกเราด้วยขอรับ มันเป็นความผิดพลาดเล็กน้อยเท่านั้น ข้าไปถึงที่อึนระยอนกุกที่ที่กองกำลังรับได้ซ่อนทองคำไว้ อาจเป็นเพราะว่าที่นั่นได้เกิดดินถล่ม อึนระยอนกุกจึงทรุดตัวลงไปขอรับ ผิดพลาดเล็กน้อยงั้นหรือ พวกเรารู้เรื่องที่ซ่อนทองคำนั้นตั้งแต่แรกเพราะเราใช้กฎแห่งจิตวิญญาณ หากท่านให้เวลาข้าอีกหน่อยข้าจะหามันเจอแน่ แม้ว่าข้าจะย้ายภูเขานั่นทั้งลูกก็ตาม กวางซอง มานี่ พี่ใหญ่ อะ ถ้าท่านพ่อ ข้าเชื่อใจเจ้าถึงได้ให้งานสำคัญเช่นนี้แต่เจ้ากลับสะเพร่างั้นหรือ ท่านพ่อ พี่ใหญ่ อย่าเข้าไปยุ่ง เจ้ารู้ไหม ว่าทำไมตระกูลมะยองถึงประกาศปิดประตู ค่ะ ขอรับ ท่านพ่อ พะ เพื่อเข้าร่วมกับกองทัพห้ามังกรภายใต้ชื่อสมาคมนักสู้เหล็ก นั่นคือทั้งหมดที่เจ้ารู้อย่างนั้นหรือ ในโลกนี้จัดอันดับตระกูลเราให้เป็นที่สองจากห้าตระกูล บางคนมองว่าเราเป็นตระกูลที่จะกลายเป็นผู้นำห้าตระกูลในอนาคต ในขณะเดียวกันพวกมันก็หาทางกำจัดตระกูลของเรามาโดยตลอด จากนั้น พวกมันก็ได้ก่อตั้งกองทัพห้ามังกรขึ้นเป็นเสาหลักของสมาคมนักสู้เหล็ก พวกมันเลือกกองทัพห้ามังกรไม่ใช่ตระกูลเรา และนั่นคือเหตุผลที่ 20 ปีก่อน ข้าได้กำจัดคนที่ขัดต่อเจตจำนงของข้า แม้ว่าเขาจะเป็นผู้อาวุโสของตระกูลเราก็ตามและประกาศปิดประตูตระกูล ข้าไม่ได้ทำเพื่อเข้าร่วมกับกองทัพห้ามังกร แต่ข้าทำเพื่อให้สมาคมนักสู้เหล็กอยู่ภายใต้การควบคุมของตระกูลของเรา กวางซอง เจ้าเห็นอะไรไหม ค่ะ ข้าเห็นขอรับ เป็นถ้ำพกระยองดง ใช่แล้ว นั่นคือถ้ำพกระยองดง มรดกที่ยอดเยี่ยมของเทือกเขาทางเหนือยังไงล่ะ มันสามารถทำลายกองทัพห้ามังกรได้ กุญแจสำคัญที่ทำให้มรดกนั้นสมบูรณ์ก็คือทองคำ ตอนนี้เจ้าเข้าใจบ้างหรือยัง ความผิดพลาดเล็กน้อยของเจ้ากำลังทำลายแผนการของข้าที่ใช้เวลานานนับ20 ปี อย่ายกโทษให้ข้าด้วย ได้โปรดใจเย็นก่อนเถอะขอรับท่านพ่อ ตอนนี้ข้ามั่นใจว่ากวางซองได้ตระหนักถึงมันแล้วขอรับ กุนซอง ได้โปรดท่านพ่ออย่าได้เป็นกังวล ข้ายังมีหนทางขอรับ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าท่านจะได้รับทองคำแน่นอน ผ่านทางสำนักมาเหล็ก เพราะงั้น มรดกที่ยอดเยี่ยมนี้จะสมบูรณ์ กวางซองและก็จีอาพวกเจ้าวางมือจากเรื่องนี้ซะ และไปเฝ้าระวังพื้นที่ของตระกูลมยองแทน มีข่าวลือมาว่าสายลมเหนือแห่งคุณธรรมกำลังมาที่เสิงหยาง นั่นหมายความว่ากองกำลังราชสีห์เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ข้าขอรับท่านพ่อ มันก็ผ่านมา20 ปีแล้ว ข้ารอมา20 ปี และตอนนี้เหลือเพียงแค่อีกนิดเดียว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าสู่ช่วงสุดท้าย เราจะทำให้โลกทั้งใบตกอยู่ในมือของตระกูลมะยอง จันทราสีเลือด เหมือนกับวันนั้น ซาซายู เสียงนี้มัน พี่สาวข้า ได้โปรดดูแลนางด้วย จะจอกสาร อาไม่นะ ซาซายู น่าหนีไป หนีไปเดี๋ยวนี้ พระพี่หมุย อา ข้าน่ะ ชอบจริงๆเลยคนเช่นเจ้า ผู้ที่มีจิตวิญญาณที่ไม่หวั่นกลัว แต่สิ่งที่ข้าชอบมากกว่านั้นก็คือ การที่ได้ทำลายจิตวิญญาณและร่างกาย ของผู้ที่ครอบครองมันยังไงล่ะ จอกซาน พี่หมูอี นานมากแล้วนะที่ข้าไม่ได้ฝันถึงพวกเจ้าเลย ขออภัย ท่านที่กำลังพักผ่อนอยู่ตรงนั้น ตัวข้ามีนามว่ามักโครยอจากสำนักมาเหล็กขอรับ สำนักมาเหล็ก มักโครยอ อย่างที่ท่านเห็น พวกข้าต้องหาที่พักสำหรับคืนนี้ จากสำนักมาเหล็กข้ามีนามว่ามักจันหู พวกข้าอยากจะพักที่นี่สักคืนขอรับ สำนักมาเหล็ก มักจันหู ข้าเดซาอยู่จากโครยอ พื้นที่แห่งนี้ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของพวกมันแม้แต่ตัวข้าก็ตาม ข้าละอิจฉาเจ้าจริงๆที่ได้ออกเดินทางแบบนี้ เมื่อข้ายังเด็กเหมือนเจ้าข้าใฝ่ฝันที่จะได้ท่องไปทั่วโลกเหมือนกัน หมายความว่ายังไง ตอนนี้ข้าอายุ 26 แล้ว ยะ 26 งั้นหรือ อายุห่างจากข้าแค่2 ปี ขออภัยที่เสียมารยาท ไม่เป็นไร ทั้งที่เราพบกันครั้งแรกแท้ๆได้โปรดยกโทษให้เขาด้วยเถอะครับ พี่ชายของข้าบางครั้งก็มักจะเสียมารยาททุกครั้งเมื่อเขาพบกับคนที่ถูกใจ นี่ครับ ขอบคุณ เราพบกันครั้งแรกข้าก็เป็นหนี้พวกท่านแล้ว ไม่หรอกไม่หรอก เราต่างหากที่เป็นหนี้ท่าน เอาล่ะ อย่าเกรงใจกันไปเลยเรียกข้าว่าพี่เหมือนเขาเถอะ เรากำลังเดินทางไปเมืองเสิงหยางเพื่อทำภารกิจที่สำคัญ แต่มันจะเป็นปัญหาหากพวกเราถูกกลุ่มโจรดักโจมตีระหว่างทาง ทุกครั้งที่เราเดินทางไปที่เสิงหยางเราก็มักจะพักที่นี่เสมอ มันอยู่บนพื้นที่สูงและโล่งกว้างดังนั้นมันจึงเป็นที่ที่ดีสำหรับพวกเราที่จะพัก มันค่อนข้างเสียมารยาทกับเจ้า หวังว่าเจ้าจะเข้าใจ พวกเขากำลังจะไปที่เสิงหยาง ท่านบอกว่ากำลังจะไปที่เสิงหยาง มันเกี่ยวข้องกับตระกูลมยองหรือไม่ ขออภัย ถึงเราจะเป็นหนี้บุญคุณเจ้าแค่ไหน แต่เพื่อประโยชน์ของผู้ว่าจ้างเราไม่สามารถบอกอะไรเจ้าได้ ความไว้ใจของผู้ว่าจ้าง คือสิ่งที่สำนักม้าเหล็กอย่างเราต้องปกป้อง มันเป็นกฎของพวกเรา หากเราทำลายความไว้ใจของพวกเขาสำนักเล็กๆอย่างเราก็ไม่สามารถอยู่ได้ เข้าใจแล้ว ข้าขอโทษด้วย ฮ่าฮ่าไม่เป็นไร ยิ่งไปกว่านั้น เจ้ากำลังจะไปเสิงหยางเหมือนกันหรือ มีบางอย่างที่ข้าจำเป็นต้องรู้ให้ได้นะ ปกติแล้วคนจากสำนักรับข่าวมาจากที่ไหนหรือขอรับ ข่าวงั้นหรือ มันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าต้องการข่าวประเภทใด แต่ถ้าเจ้าต้องการข่าวที่รวดเร็วและถูกต้องที่ที่ดีที่สุดน่าจะเป็นเขตที่อยู่ใจกลางเมือง มันมีกลุ่มอิสระที่ไม่ขึ้นตรงกับที่ใด และก็มีกลุ่มคนชนชั้นล่าง กลุ่มอิสระกับกลุ่มคนชนชั้นล่าง เนื่องจากสถานะต่ำต้อยของพวกเขา ทำให้พวกเขามีแหล่งข่าวที่กว้างไกลและแม่นยำไม่มีอะไรที่ลอดสายตาพวกเขาไปได้ กลุ่มอิสระในเมืองเสิงหยางค่อนข้างแปลกทีเดียว กลุ่มอิสระกับกลุ่มคนชนชั้นล่าง พวกขอทานกับชาวบ้านสินะ ตอนนี้เสิงหยางใกล้จะมีสงครามกันแล้ว ระหว่างหมู่บ้านแดระยอกกับตระกูลมยอน ถ้าไม่จำเป็นจริงๆควรหลีกเลี่ยงเสิงหยางดีที่สุด ถึงอย่างนั้นที่นั่นก็มีสิ่งที่ข้าต้องรู้ให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ต้องรู้ให้ได้ เป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวอะไรเยี่ยงนี้ เขายิ้มแบบนั้นได้ยังไงกัน ดูถ้าเรื่องราวของเจ้าคงจะหนักหนาสาหัสเช่นกัน เพราะงั้นข้าจะไม่ถามให้มากความ ถ้างั้น กินกันเถอะครับ เดี๋ยวอาหารจะเย็นหมด